ตื่นตื่นยังคะเพื่อนๆไปเลย ไปออกกำลังกายก่อนนิดหน่อย warm up warm up ฟังเพลง ฟังเพลงไม่ได้หลับไม่ได้นอนคือ เมื่อคืนก็ต้อง คืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ออกกำลังกายไปด้วยฟังเพลงน้องอสูรฟ้าไปด้วยนะคะ เพราะว่า อากาศยังหนาวอยู่ขณะนี้หกโมง ครึ่งบ้านเราเท่าไหร่บ้านเราเที่ยงแล้วเหรอบ่ายแล้วเหรอ ออกกำลังกายไปด้วยบ้านเรา รีดออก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  ตบออกตบออกใครมีพุงตบออก ตบขึ้นตบลงตบขึ้นตบลงตบขึ้นตบลง ฟังเพลงชุดใหม่ของน้องอสูรฟ้าไปด้วย เพลง คู่ครองเพราะมากนะคะสลับไป เคลียร์บอลไปเคลียร์บอลไป โยกโยก โยกโยก เตะซ้ายเตะขวาเตะซ้ายเตะขวาไม่ได้หลับไม่ได้นอน ดู ดูช่องข่าวดูน้องหมิง แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีก ดู เจ้าปู่เพิ่งลงเมื่อกี้นี่เนาะ เอ้าตามตาเป็นหมีแพนด้าแล้ว ออกกำลังกายต่อค่ะเพื่อน ทานเยอะต้องวันนี้ย่อยจะทำ มีคนเรียกร้องจะทำสปาเกตตี ทานเยอะก็ต้องออกกำลังกาย แต่ ก็ต้องควบคู่ไปด้วยนะคะอาหาร ด้วยถ้าใครอยากสุขภาพดี สุขภาพดี มีชัยไปกว่าครึ่งสุขภาพดี โยก ข้างละโยกขาขึ้นลง เหมือนกับเดิน ซ้ายขวาซ้ายแขนด้วยนะคะโยกขึ้นไปเลยนะคะ สำหรับคนที่เอ้าเพลงปิดแล้ว สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนก็ ให้หาอะไรมาถือน้ำสองขวดก็ได้แกว่งไปแกว่งมานะคะบอกไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดเพลงช่วยก่อน เพลงชุดใหม่เพราะเพราะ เพลงชุดใหม่เพราะ หาเพลงก่อนค่ะ เอาอันนี้เขาลำอะไรดูดิ โอ้เพลงความมาของเราของเราได้ จะ ต้องต้องเปิดเพลงไง ต้องเปิดเพลงแบบจุดจวดใช่ไหมไป เพลงรายจวดเพลงเพลงจวดจวดจักหน่อยก่อนนะ ท้าทายกับ ตอนเช้าก็ยังหนาวอยู่บ้านเราร้อนตับแตกใช่ไหม ปีครึ่งตัวนี้ขายหมดเลยตัวนี้ปีครึ่งวีก็ย้ายถาวรไปอยู่ไทยแล้ว อยากมาก็มา เรามีพาสเราอยากไปไหนเราก็มาเนาะ สายแดนแดนจักหน่อยก่อนแดนออกกำลังกายใช่ไหม จวดจาดฟาดบึ้มก่อน เพราะว่าเราต้อง ตื่นขึ้นนะคะ ถ้าดูที่ YouTube ก็ไม่ได้หลับได้นอนมันถ้ามีข่าวเด่นข่าวด่วน ข่าวสะกิดผิวกัน <laughs> จวดมามามาจวดจวดกับ Vivi จักหน่อยนี่นะคะมา warm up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  จวดไปจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย วิ่งรอบบ้าน วันนี้จะไปปลูกสวนนะเมื่อวานมันลมแรงวันนี้วิเอาดินมาแล้วสองถุง เดี๋ยว ไปเลยไปเลย let's go let's go อ๋อนั่งแล้วลุกขึ้นไม่ได้แล้วบัดนี้ โยกไปแกว่งไปแกว่งไป ใครอยาก สุขภาพดีหุ่นดี หมุนคืนอย่าให้แขนหลุดนะคะ ไขมันหลุดไม่เป็นไร ไป ทำแค่นี้ค่ะง่ายๆที่บ้านก็สวยได้ ถ้ามีเพลงแล้วมันใจ ขึ้นกับเสียงเพลงใช่ไหมออกกำลังกายต้องมีเสียงเพลง ได้ยินเสียงสายพิณสายแคน แดนอีสานอยู่บ่ได้ <laughs> มัน ยาวยาวยาวจวดจวดไป ตีกอล์ฟ ตีไป โยกไปเลยโยกไปเลยแห่ แห่บ้องไฟวิ่งรอบบ้านจ็อกกิ้ง ไปวิ่งไปวิ่ง เดี๋ยววันหลังพาไปวิ่งนอกบ้าน โยกซ้ายมา โยกไปใครมาหลุด อ๋ออยากแขนนะแขนยกขึ้นอยากใครอยากแขนเรียวขาเรียวยก ยี่สิบครั้ง ไปทำง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปจ่ายหรอกฟิตเนสนะ ถ้าหนุมานเอาสะโพก ผู้ใดอยากเอวดี ยี่สิบซ้ายขวาซ้ายยึกยักยึกยัก ท่าหนุมาน เอาโยกไปเรื่อยๆ Vivi ไม่ใช่นักเต้นนะ แต่ เป็นคนชอบออกกำลังกายดูสิ ให้เหงื่อเหงื่อกำลังมาเหงื่อกำลัง โยกไปแค่นี้ เราอายุเยอะแล้วเราไม่ต้องไปกระโดดโลดเต้นแรงหรอกนะไม่ใช่ fit and firm โยกกับเสียง แค่นี้ก็ได้พลัง จำท่าไว้สักสองสามท่าก็ได้แล้วนะคะ อย่าลืม Vivi ออกกำลังกายจนชินแล้วค่ะ ชิน วันไหนไม่ได้ออกกำลังกายรู้สึกอึดอัด อึดอัดต้องยกออกโยกขยักมี อึดอัดอยากมีต้องยกออกนะคะวุบวุบวุบ เห็นไหมเหงื่อเริ่มออกแล้ว เหงื่อเริ่มออกแล้ว เอ้าเสียง เสียงพิณ เสียงพิณหมดแล้ว ไปทำดูนะคะเพื่อนๆนะ ไปดื่มน้ำก่อน สู้ๆ อยาก หุ่นดีหุ่นสวย สู้ๆ ไปด้วยกันนะคะ